มันเป็นเรื่องราวของแบบ ความน่าสนใจมันจะอิงกับในโลกปัจจุบันจริงนิดหนึ่งที่ว่าในเรื่องมันเป็นเรื่องราวของแบบ magazine เล่มหนึ่งที่แบบโด่งดังมาก จนในภาวะปัจจุบันเนี่ยที่มันโดนแบบ social network อะไรอย่างมาตีตื้นออกมาทำให้แบบ หนังสือหลายเล่มในปัจจุบันก็ปิดลงไป ซึ่งเรื่องราวตรงเนี้ยเราก็ มันเป็นเหมือนเรื่องราวที่อยู่ในเรื่องที่แบบวนๆไป มันก็จะน่าสนใจเอ๊ะเราจะทำยังไงกับมันนะไม่ให้มันปิดตัวลงหรือว่าเราจะปิดตัวหรือว่าเราไปยังไงต่ออะไรเงี้ยครับ
ยากง่ายแค่ไหนกับการเอาเพลงมาตีความเป็นแบบเรื่องราวในเรื่อง
จริงๆ ถ้าเรื่องเพลงอันนี้เป็นเพลงภาพลวงตาก็ คือการทำ magazine เล่มหนึ่งอะบางทีคนก็เหมือนมองว่ามันเป็นภาพลวงตาอยู่แล้วเพราะเราแบบไม่รู้เบื้องหลังเขาถูก set up อะไรบ้างถ่ายออกมาโป๊ะอย่างเงี้ยไม่รู้เราไม่รู้ไงว่ามันเกิดจากอะไรบ้างเราก็เลยแบบเออเนี่ยแหละคือภาพลวงตามันตีรวมไปถึงว่า พฤติกรรมของคนของตัวละครในเรื่องที่แบบบางทีหน้าฉากเป็นอย่างงี้จริงๆเราคิดยังไงอะไรคือเรื่องจริงกันแน่ สิ่งที่คุณทำกับฉันอย่างนั้นอย่างงี้อันนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นเรื่องน่าสนใจประมาณหนึ่งอันนี้
ถามถึง character บทบาทแต่ละคนบ้างเป็นไงบ้างครับ
อาแต่ยังไง
สำหรับติช่านี่ก็ดูจะเดินเรื่องเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นเจ้าของหนังสืออย่างที่ว่านะคะ ก็จะมีมุมที่แบบเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆที่จะอยู่กับคนที่ตัวเองแสดงออกได้ แต่ก็จะมีมุมที่ตัวเองจะต้องทำงานแล้วก็ต้องฝ่าฟันกับไอ้เรื่องอุปสรรคต่างๆที่บางอย่างตัวเองก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจและเป็นคนเป็นนักสู้อะนะคะก็บางทีก็ต้องใช้เล่ห์บ้างต้องใช้แบบทั้ง เขาเรียกว่าอะไรทั้งบารมีบ้างทั้งพระเดชพระคุณอะไรเงี้ยใช้มันทุกอย่างอะค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจร้ายกาจแต่เพียงแต่มันสู้กับ กระแสสังคมอะไรที่มันบางทีไม่รู้ตกลงใครจริงใครไม่จริงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องสู้จนได้จนกระทั่งมาส่วนหนึ่งก็มาเจอพี่ปีเตอร์ซึ่งเป็นมุมที่ เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่มันอยู่กันคนละโลกอะ ค่ะก็ แต่ที่เหลือไปเราก็ยังไม่รู้ว่าจบยังไง
<laughs> ต้องตามดูครับอา
พี่ปีเตอร์ล่ะคะ character ของแต่ละ
พี่ปีเตอร์เป็นยังไง
ครับก็
คนเป็นไง
จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ครอบครัวมีตังค์อะไรเงี้ยครับก็คือครอบครัวเขาเป็นเจ้าของห้างกันอะไรเงี้ยครับประสบความสำเร็จกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ ส่วนตัว ตัวละครผมเนี่ยก็ เบื่อชีวิตแบบนั้นนะครับก็เลยออกไปคือไปเรียนเมืองนอกมากลับมาปุ๊บแล้วก็ไปอยู่แบบว่าต่างจังหวัด
Slow life
ใช่เป็น slow life อย่างเงี้ยครับมีเวลาให้กับตัวเองมีเวลาให้กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลูกข้าวทำนาปลูกผลไม้ปลูกผักปลูกอะไรเงี้ย
อา
และนอกเหนือจากนั้นก็คือเอาความรู้ที่ตัวเองมี ไปช่วยชาวบ้านเขาพัฒนาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็เลยเป็นพยายามจะแบบว่าช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับเยอะๆช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับมีสาวคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต
อืม
ใครเอ่ย
ก็คงเป็นชาละมั้ง
ซึ่ง อันนี้นะครับใช่น่าจะใช่นะ <laughs> ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับก็มาคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งที่เหลือนี่ก็คงต้องไปดูกันครับ
นะ ไม่ใช่เป็นใครอ่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
อาจารย์บ้าง
ก็ ขอโทษค่ะก็จะพูดว่านิดนึงว่าคือ ก็จะมีอย่างน้องๆที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นน้องๆที่เป็นรุ่นน้องช่างหมดเลย
อ่า
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีมุมแซ่บๆของการมีความรักกับน้องคนนี้
อ่า
แล้วก็มี
กินเด็กกินเด็ก
กินเด็กมีความรักกับน้องคนนี้แต่ว่า มันทำไปแบบเหมือนกับว่ามันต้องทำเพื่อไปทำงานทำอะไรไปแต่จริงๆมันยังหารักแท้มันไม่ได้
จริงๆแล้วของพี่ชาเนี่ยที่มันน่าสนใจของพี่ชานี่คือตัวละครของพี่ชาจะอยู่ในเมืองนี่จะเป็นขออธิบายนิดนึงเพราะไม่เพราะนี้มันตื่นเต้น
อะไรละ พอเตอร์จะพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยแบบ
มาอยู่ เอาละไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็แค่แบบว่าตอนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเป็นแบบว่าชีวิตการทำงานแต่การที่ออกไปเจอผมที่ต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นโอกาสที่จะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นหรือว่าปลดปล่อยหรือว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น
อะไรอะไร
contrast ระหว่างแบบว่าสอง character ที่เขาวางอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นตัวพี่ชาเนี่ยแหละหมายถึงว่าเป็นตัวละครของพี่ชาเนี่ยทั้งคู่แต่ว่าวิธีการวางตัวมันต้องไม่เหมือนกัน อันนี้จะน่าสนใจมันจะมีพลิกไปพลิกมา
แล้วมันก็จะได้ใช่มันจะมีมิตินะ
ใช่ครับอันนี้ประมาณ8มิติแล้วเนี่ย
นักแสดงคนอื่นล่ะรับบทเป็นใครบ้างคะ
ค่ะก็กระจังค่ะเรื่องนี้รับบทเป็นเกี้ยมอีค่ะในเรื่องก็จะพลิกจากเรื่องอื่นๆเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นเป็นแบบว่า innocent บ้องแบ๊วอ่อนต่อโลก <laughs> ก็เปลี่ยนตัวเองเลยค่ะ
ตัวจริงก็แบวมากเลยนะเนี่ย
<laughs> ปกติจะได้เล่นบทร้ายๆไงก็จะเป็นพนักงานในบริษัทเนี่ยแหละค่ะก็ที่ถูกรับมาเข้ามาในบริษัทเพราะว่าในบริษัทเนี้ยจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับแฟชั่นแต่ละคนก็จะมีแบบ <tsk> character ที่แบบแรงๆหรือติสต์ๆแตกต่างกันไปแต่ว่าเกียมอีเนี่ยถูกรับเข้ามาทำงานเพราะว่าความ innocent แล้วก็โลกสดใสเนี่ยเพื่อที่จะให้ความเคร่งเครียดของบริษัทเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วก็จะมีเรื่องราวความรักของเรากับเจ้านายของเราด้วยคุณคริส
อ่า
ค่ะ
ค่ะพี่น้ำผึ้งล่ะพี่น้ำผึ้ง
อ่ะขอ
พี่น้ำผึ้งค่ะ character เรื่องนี้
ค่ะสำหรับ character ของพี่ก็คือเมจินะคะเป็นคนที่ เป็นเซเลบที่จะมาซื้อบริษัทของพี่มาช่าที่เขาทำอยู่แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่า คอยบงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเยอะอ่ะจะมาทำให้ชีวิตเขาปวดหัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ character ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนจากทุกๆเรื่องที่เล่นเลยแล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปทำสีผมแบบให้มันแดงมากขนาดนี้อะค่ะเพราะว่าเมจิเนี่ยแบบ เมจิ is a magic magic มากเลยนะคะ
อ่าค่ะกันนะครับ
ครับสำหรับผมก็เล่นเล่นเป็นคริสครับก็อย่างที่กระจังบอกว่าเล่นเป็นเหมือนแบบเราเป็นเจ้านายของกระจังแล้วก็กับพี่มาชาก็คือเหมือนกับว่าจริง
ก็คือได้กัน
ก็
เออ
ประมาณนั้นนะ
<laughs>
เอาจริงๆคือต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากสำหรับผมเพราะว่าผู้กำกับซาดิสครับไม่อยากได้อะไรแบบรุนแรง ก็คือจริงๆไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยก็ลองดูครับก็สนุกดีครับอยากให้ทุกคนติดตาม
คือยังไงอะคะขยายความหน่อย
แรงไหมคะ
ก็เขาชอบแบบ ยังไม่ต้องมองผมพูดไปเลย
กับ
ต้องมองพี่ดิวันนั้นผมเล่นแล้วพี่บอกเอาอีกเอาอีก
ในบทเขาแบบเจ้านาย
ใช่มันจะ
มี something อะไร
ถูกต้องมันจะเหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบว่าระหว่างตัวคริสกับวาเนสซ่าซึ่งเป็นแบบ ค่อนข้างแบบว่ารุนแรงนิดนึง
ยังไงคะยังไงคะ อยากลองเห็น
ต้องไปรอดูเนาะ
ใช่
ว่าเล่นอะไร
ต้องรอดู
อ่ะวิวี ล่ะ
ค่ะวิวีในเรื่อง
ได้เลย
วิวีในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นมินนะคะ จะเป็นสาวที่เรียบร้อย แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นแล้วก็รักแฟนมากค่ะ ซึ่งแฟนในเรื่องก็คือพี่ดาวุฒค่ะก็คือพี่วิกเตอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเด็กน้อยเราจะเด็กกว่าเขาเราต้องแบบว่าตามให้ทันเขาค่ะเพราะเขาอาจจะโตกว่าความรักเขาก็จะแบบว่าดูผู้ใหญ่กว่าค่ะ
เตอร์ล่ะบทบาทเรื่องนี้
ครับก็ผมวิกเตอร์นะครับรับบทเป็นดาวุฒครับสำหรับตอนภาพลวงตาดาวุฒเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความ ตั้งใจทำอะไรแล้วจริงจังนะฮะแล้วก็ ส่วนตัวดาวุฒเองเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกับ น้องเขานะฮะเป็นแฟนกับมิ้นท์แต่ว่าดาวุฒเองเนี่ยเขาพูดง่ายๆคือเขาเป็นผู้ชายที่งานเป็นหลักรักเป็นรองนะฮะแล้วเขาก็มีพี่วาเนสซ่าเป็นไอดอลนะฮะว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่า passion ต่างๆ ในการทำงานเนี่ย ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำให้บริษัทนี้เนี่ยเติบโตให้ได้ดีๆนะฮะเพราะพี่วาเนสซ่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนหลังเนี่ยเราก็จะมีเนื้อเรื่องกับพี่วาเนสซ่าครับซึ่งก็บอกเลยว่าลีลาของผมนะฮะถึงจะเป็นเด็กใหม่นะครับแต่ก็ลีลาร้อนแรงไม่แพ้พี่คริสหรอก บอกเลยน่าจะบอกให้รอดูรอดูอ่ะแฟนยืนอยู่ข้างๆโอ้
รอดูอ่ะ
ไม่
ฝากสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับหลายคนที่รออยู่ในตอน
ขอโทษไม่เป็นไรฮะ
ฝากเหรอครับ
นี้ครับ
ก็ละครเรื่องนี้เป็น เราก็ไม่ได้เห็นแบบพี่ชากันนานแล้วนะ ไม่ได้เห็นปีเตอร์มาอยู่ด้วยกันนานๆรวมถึงคนอื่นๆด้วยพี่น้ำผึ้งอะไรนี้กลับมาแล้วก็จริงๆมีอีกท่านหนึ่งที่ไม่ได้มาวันนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการแบบเล่นละครของเขาก็คือพี่แอมสวรักษ์ก็จะมาเล่นด้วยเป็นเพื่อนกับวาเนสซ่าในเรื่อง แล้วก็แอบจริงๆเขาบทบาทของเขาน่าจะแปลกนิดนึงครับในเรื่องมันจะเป็นเหมือนแบบเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบ น่าสนใจอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง เรื่องของสถานที่ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบเนื่องจากในเรื่องเราเป็นเหมือนแบบ ออฟฟิศของนิตยสารที่แบบเหมือนจะถูกปิดไม่ถูกปิดเราเลยแบบ ไปหา loca ถ้าเหมือนแบบถ้าเทียบเป็นหนังผีก็คือไปถ่ายในแบบสถานที่ที่มันมีผีจริงๆหรืออะไรก็แต่อันเนี้ยก็คือแบบเหมือนเป็น magazine เราก็ไปถ่ายทำที่ออฟฟิศของ Image ที่แบบถูกปิดไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีความ
อ่ะ ความ
อะไรบางอย่างอยู่ในนั้น
ความเรียว
ตามสถานที่ของขลังใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ ซึ่งก็ ถ้าดูจากเรื่องราว character แต่ละคนก็จะแบบน่าจะ ครบรสเยอะมาก มีหลายรสอาจจะบางทีล้นไปอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะเผ็ดอาจจะแซ่บไปหน่อยอะไรอย่างงี้ก็มีอาจจะเป็น
รอติดตาม
ผู้กำกับซาดิสครับ
ได้ ก็ สุดท้ายก็ สามทุ่มครึ่งครับ GMM 25 ครับ
ครับ
เริ่ม on air เทปแรกวันที่ 2 สิงหา
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
นั่นแหละครับ